เครดิตผู้แปลเพจแปลจนหลังเดาะ วี สอง สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกรุงไทยตามนี้ได้เลยครับ มองซ้ายมองขวาเออ เอาล่ะ ใช้เวลาสักหนึ่งการทูบน่าจะเสร็จแล้วแหละ แต่ทางที่ดีระวังไว้ก่อนดีกว่า ม็อกแปด โอ้โหอะไรกันเนี่ยเจ้าต้องโกงแน่ๆเลย ไอ้ชิบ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 ไม่เห็นนะ ไปแล้วไป ฉันรู้สึกไปเองหรือว่าเมื่อกี้มันมีอะไรบินผ่านไปนะ ฉันว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าว่าแต่ลงเดิมพันต่อได้ละ โชคดีจริงๆแฮะที่แอบเข้ามาได้ รู้สึกว่าห้องจะอยู่ทางทิศใต้ ที่นี่สินะคุกกลาง ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเหมือนที่ผู้อาวุโสพูดให้ฟังตอนเด็กๆเลยแฮะ เอาบ่าถ้าเจ้าไม่ตั้งใจฝึกแล้วก็ข้าจะจับเจ้าเข้าไปในคุกกลางจับแช่น้ำตั้งกระทะโรยด้วยแป้งสาลีจากนั้นจะเอาเจ้าไปตากลมแล้วก็เอาไปแขวนไว้บนเพดาน และนี่ก็คืออาโอบะสมัยที่ยังเป็นเด็ก ถ้าเจ้ายังไม่อยากโดนจับไปขังคุกแล้วก็รีบไปฝึกซะ ก็นั่นแหละเนาะมันก็คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใครเขาจะบ้าทำแบบนั้นกัน <laughs> ฮิฮิ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ทางสะดวกดีแฮะ เจ้าไปใครกัน มาทำอะไรที่นี่ ป้า เฮ้ อย่าเพิ่งสลบดิเฮ้ย อ่ะก็คือเออข้ามาที่นี่ตามคำสั่งของเจ้าสำนักไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะถ้าเป็นคนหรือผีเออคือ ผีที่ไหนจะรูปงามเยี่ยงนี้ ข้าเพิ่งจะกลับมาจากการแล่เนื้อพวกปีศาจต่างหากเล่า แล่เนื้อ ก็นะพอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ปีศาจออกมากันเยอะก็เลยต้องออกไปล่ากันเจ้าอยากจะมาด้วยกันไหมล่ะ เออคือไม่ดีกว่าขอพลาดละ งั้นก็ตามใจเจ้าละกัน และแล้วก็ได้ผ่านไปสักครู่ ขอแนะนำตัวก่อนเลยก็แล้วกันชื่อของข้าคือเย่หมิงชางเป็นผู้ดูแลคุกกลางน่ะ ว่าแต่เจ้าสำนักฝากฝังเรื่องอะไรให้กับเจ้ามากันล่ะ อ๋อ เรื่องนั้นนะมันคือว่าถ้าเจ้าสำนักฝากให้ข้าประดมพลผู้สำเร็จวิชาตั้งแต่ระดับแก่สีทองขึ้นไปให้เดินทางไปที่โลกมนุษย์โดยด่วน ไม่น่าเชื่อเลยว่าระดับเจ้าสำนักยังต้องขอกำลังเสริม งั้นก็หมายความว่าคนที่เจ้าสำนักไปสู้ด้วยต้องเป็นคนที่มีระดับการบ่มเพาะสูงมาก แล้วเขาอยู่ระดับไหนกันล่ะ ขั้นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขั้นสวรรค์ ระดับพระเจ้า เฮ้ย โอ้ นี่เจ้าล้อข้าเล่นหรือเปล่าเนี่ย ระดับพระเจ้าเลยเนี่ยนะ จะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ท่านเลย ข้าทำหน้าที่ส่งสารเสร็จแล้วก็ขอตัวลา เอ๊ะ เจ้าจะรีบไปไหนกันล่ะ เรื่องใหญ่เช่นนี้เจ้าก็ควรเอาไปบอกผู้อาวุโสด้วยตัวเองสิ ฮ่า ข้าจะไม่พูดซ้ำเป็นครั้งที่สองนะ ก็ได้ก็ได้วางเคียวลงก่อนเถอะข้าจะตามท่านไปเดี๋ยวนี้นี่แหละ แม่แม่แม่อะไรกัน พูดรู้เรื่องเช่นนี้ก็ค่อยน่ารักขึ้นมาหน่อย ตามข้ามาสิ นี่ท่านแย่วรู้หรือเปล่าว่าสิ่งนี้คืออะไร เอ๊ะอะไรนะข้าวหลามหนองมนหรือ มันเป็นของเล่นที่โลกมนุษย์น่ะท่านลองดึงสลักตรงนี้ออกสิ นี่น่ะเหรอ เอ๊ะเสียงอะไรน่ะ <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าสตงสวยแต่งโก้ ยายเด็กเวรนี่ ตัดภาพกลับมาณที่ห้องประธานนักเรียน <laughs> ไม่คิดเลยว่าคุณพี่เขาจะชอบผู้หญิง <laughs> เราเองก็หุ่นออกจะดีแท้ๆแต่ชอบไปคุณพี่ก็ถึงไปชอบผู้หญิงกัน ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย <laughs> เซ็งแง่ และไหนจะอีตาบ้านั่นอีก เอ๊ะ จริงสิเริ่มมือกับหมอนั่นก็ได้นี่นา และภาพก็ได้ตัดไปที่ดาดฟ้าของโรงเรียน ฮัทชิว ใครนินทาฉันกัน ช่างเถอะคิดไปก็ไม่ได้อะไรแก้ปัญหาด้วยตัวเองเลยดีกว่า เออ อา อ้าวเฮ้ย ชุดเละหมดเลยอ่ะ ลองอีกทีก็แล้วกัน อ่า พี่เย่ช่วยฉันด้วย ให้ตายสิ เล่นใช้พลังวิญญาณจนหมดเลยหรือไม่ใช่ว่าข้าเคยเตือนเจ้าแล้วไม่ใช่หรอ มันช่วยไม่ได้นี่พี่ก็ฉันไม่มีทางเลือก ไหนลองว่ามาสิเจ้ามีปัญหาอะไร คือว่าเรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนน่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าทางโรงเรียนจะคิดว่าฉันกับอาโอบะมีซัมติงกันน่ะ เจ้าก็เลยคิดจะใช้อาคมเมื่อกี้แก้ปัญหาสินะเฮ้ย ก็มันเชื่อไม่ได้นี่นาฉันคิดไม่ออกแล้วจริงๆ อ้าวอ้าปากแล้วกินยานี่เข้าไป ฮะ อึก ข้าจะพูดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆกันแล้วกันที่เจ้าต้องทำตอนนี้ก็แค่อยู่เฉยๆแล้วดูสถานการณ์ไปก่อน เรื่องเล็กน้อยแค่นี้น่ะขอแค่ใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็แก้ไขได้แล้ว แล้วพี่จะปล่อยไว้แบบนี้จริงๆเหรอแบบนี้ชีวิตฉันในฐานะของหลินหลัวอยู่มัน ตอนนี้เจ้าก็อย่าเพิ่งทำอะไรก็แล้วกันถ้ามีอะไรก็เรียกข้า โอเคแล้วเจอกัน ฮัลโหลฮัลโหลนักเรียนชั้นปีสองหลัวอวี่เฉินเชิญมาที่ห้องสภานักเรียนด้วย เอ๊ะ นี่แค่ปัญหาตอนนี้ยังไม่พออีกเหรอไอ้ ประธานนักเรียนคงจะคิดว่าคนอื่นเขามีเวลาว่างมากนักสินะ แล้วนี่มีธุระอะไร นายรู้เรื่องข่าวของคุณพี่หลินแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าคิดจะมาซ้ำเติมกันแล้วก็ไม่ต้องพูด พูดกันตามตรงเลยนะฉันเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้คิดจะซ้ำเติมอะไรนายด้วยซ้ำ อะไรกันเธอเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของหลินนี่ แล้วนี่คิดเหรือว่าฉันจะเชื่อคำพูดของเธอได้หรือไง ก็เพราะว่าเป็นแฟนคลับนี่ไงฉันถึงไม่เชื่อข่าวลือแบบนั้นน่ะคุณพี่อาจจะถูกยายหัวเหลืองนั่นหลอกเอาก็ได้ ดูเหมือนว่าท่านประธานจะจินตนาการได้ลึกล้ำเหลือเกินนะครับ นี่เดี๋ยวก่อน ยังจะมีเรื่องอะไรอีกล่ะ ฉันเองก็ไม่ได้หวังว่าจะให้นายเชื่อใจฉันหรอกนะ แต่ฉันอยากให้นายร่วมมือกับฉันตามหาความจริงของข่าวลือนี้ มาอีหลอบนี้จะปฏิเสธมันก็อย่างไงอย่างไงอยู่นะ เอาเป็นว่าท่านประธานลงมือสืบเลยก็แล้วกันถ้าอยากได้ความช่วยเหลืออะไรก็ติดต่อมาแล้วกันนะ ข้าไม่ได้โกหกจริงๆนะ ข้าพูดความจริงไปหมดแล้ว ทำไมท่านถึงไม่เชื่อข้ากัน ก่อนที่เจ้าจะพลาดอะไรไปมากกว่านี้ ลองดูสิ่งที่มัดเจ้าไว้ก่อนดีกว่ามั้ง เออ